สวัสดีค่ะทุกๆคน เดี๋ยวสิพามาเบิงไอ้น้องควายเผือกกินนมเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง พามาเบิงไอ้โมเมนต์น่ารักน่ารักของไอ้ลูกควายดอนเนาะค่ะเนาะ ถ้าเป็นภาคอีสานเขาสิเอิ้นควายดอนเนาะค่ะเนาะ ถ้าเป็นภาคกลางก็ควายเผือกเนาะค่ะ ที่กินนมอยู่นี่ก็กินนมแม่ตัวเองนั่นล่ะ เพราะว่าไอ้ลูกควายเผือกตัวนี้นะพ่อเพิ่นดอนเนาะค่ะเนาะ แม่เพิ่นน่ะดำเนาะ เพิ่นก็ได้พ่อเต็มๆเนาะค่ะสำหรับน้องควายเผือกตัวนี้เนาะ เพิ่นก็เลยได้ดอนไปทางพ่อเบิดเลยเนาะค่ะเนาะ บ่ได้แม่เลยเนาะค่ะ นี่นะเบิ่งแม่ เบิ่งแม่เนาะค่ะเนาะ แม่น่ะดำดำเนาะ ลูกครึ่งเนาะค่ะเนาะ เป็นภาพที่น่ารักมากเลยเนาะค่ะ เพราะว่าน้องควายน่ะหิวนมเนาะค่ะ พอแต่หิวนมแล้ว ลูกสิกินนมแม่ก็ย่างหนีเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าถึงเวลาให้กินนะแม่ก็ให้กินนั่นล่ะ แต่ถึงเวลาจังหวะหนึ่งมาแม่ก็ย่างหนีเนาะค่ะเนาะ ลูกก็ย่างนำก้นเนาะค่ะ ก็เป็นภาพที่น่ารักน่ารักเนาะค่ะของน้องควายเผือกเนาะค่ะเนาะ ก็เลยได้เก็บภาพมาฝากทุกๆคนเนาะค่ะ เป็นจังหวะที่อ้อนแม่เนาะ หิวนมแม่เนาะค่ะ นี่นะย่างนำก้นต้อยต้อยต้อยเพราะว่าหิวนมแม่เนาะค่ะเนาะ หิวหลายย่างนำก้นแม่ตลอดเวลาเลย ช่วงนี้น้องควายเผือกนี่อายุได้เท่าใดได้สิบกว่ามื้อเนาะค่ะนี่นะ สำหรับน้องควายเผือกตัวนี้เนาะก็ยังบ่ใหญ่เนาะค่ะเนาะ ยังน้อยอยู่เนาะ ยังต้องการนมอยู่เนาะค่ะ พอแต่กินนมแล้วก็มุดดินต่อได้เพิ่น นี่ กินนมแล้วก็มากินดินต่อเนาะ เขาบอกว่าวัวควายน่ะถ้ากินดินแล้วนะฟันสิออกเนาะค่ะเนาะ สิมีฟันเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็แล้วแต่เนาะค่ะเนาะ แต่อันนี้ก็เป็นคำบอกเล่าของเพิ่นเล่ามาเนาะค่ะ นี่นะมุดดินกินดินเนาะค่ะนี่นะ พุ่นน่ะ พี่สาวเพิ่นมาเข้าคอกแล้วเนาะค่ะนั่นน่ะ ไอ้ย่างนำก้นพี่สาวนั่นน่ะสิเข้าคอกกับเขา <laughs> ว้าย เข้าคอกจั่งใดคือแล่นออกมา ที่เห็นอยู่นั่นน่ะเป็นเอื้อยเนาะค่ะนั่นน่ะเป็นเอื้อยของแม่เอ้ยของควายดอนตัวนี้เนาะค่ะเนาะ เป็นพี่สาวเนาะค่ะนี่ พี่สาวของน้องควายดอนเนาะ กินน้ำอยู่เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็เก็บคลิปสั้นๆโมเมนต์สั้นๆของน้องควายดอนมาฝากเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็แค่นี้ค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ